อุ้ยผมว่ามันน่าจะตีแล้วนะแต่เราทำปะ
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีมันอยู่ฝั่งนู้นตลอดเลย
เหรอ
เออมันรอฝั่งนู้นตลอดเลยมันไม่ได้ข้ามมา
ยอดสั่งเหยื่อครับประมาณห้าหกร้อยออเดอร์อุ้ยอุ้ยไม่หลุด
เอาแล้ว โอ้โห
เอาซ้ำซ้ำ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ลุมเลยลุมเลย
ไอ้เหี้ย
เป็นไง
เนี่ย
กัดไม่โดน
แค่เปลี่ยนสีเท่านั้น
เปลี่ยนสีส้มเอามาเลยเว้ย
มันกัดไม่โดนนี่
เออ
มันไม่ชอบ
มันกัดโดนแต่มันกัดโดนแต่ขา
เออ โดนไม่เต็มตัว กัดไม่เต็มตัว
เต่าว่ายน้ำกันละละงมเลยทีนี้
โอ้โห
ได้งานไปเลยอ่ะ
ได้งานเลยอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้ากัดถ้าเต็ม
สองกว่านะเมื่อกี้อะ
เฮ้ยเกินมั้ง
โอ้ยนี่ไง
เอาแล้ว
เออ
ได้ไหมล่ะ
อยู่
สองไหมล่ะเอาลูด
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่วัดวัดแล้วเบาเลย
โอ้โห
โอ้เต็มข้อเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยวันอะไรของกูวะ
ดุ ไอ้เหี้ยดุซะด้วย
เออเกินนะ
เอาแล้วอา
สามโลกว่าสี่ห้าโลอืม
เออ อาถรรพ์หัวเรือแล้ว
น่าจะมีคนแห้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยวัด
น่าจะมีคนแห้วอ่ะ
วัดรู้เลยว่าวัดแล้วมันเบา
ทุกคนครับที่นี่น่าจะมีคนแห้วครับ
อ่อนซ้อมอ่อนซ้อมเหรอ
น่าจะรู้นะครับ
เออนู่นไปขึ้นจิบอยู่นู่นนู่นหัวเรือนู่นขึ้นจิบหัวเรือ มันอุตส่าห์ให้โอกาสอีกแล้วนะ
นี่แค่สิบโมงครึ่งเองนะ
อะไรกันเนี้ย